แล้วเราว่ากันต่อไปอันนี้
ค่ะ
เป็นกรณีที่เรืองไกร ลีกิจวัฒนะตั้งคำถามแล้วก็จะกลายเป็นประเด็นร้อนจริงๆท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้คุณเรืองไกรระบุได้ตรวจสอบข้อมูลซึ่งคุณเรืองไกรอ้างว่าน่าเชื่อว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าก้าวไกล ถือหุ้น ITV เป็นบริษัทมหาชน 42,000 หุ้น แล้วก็ไล่เรียงเหตุผล ตั้งแต่อ้างรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 บัญญัติเอาไว้ว่า บุคคลดังต่อไปนี้ เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้น ในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ เป็นบุคคลต้องห้ามไม่ให้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสส แล้วข้อต่อบอกอ้างว่าข้อมูล 7 เมษายนที่ผ่านมานี่เอง 66
ทำให้เข้าใจว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังคงเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท ITV จำกัดมหาชนในลำดับที่ 6,121 แล้วก็มีการระบุเลขทะเบียนผู้ถือหลักทรัพย์ระบุที่อยู่นะคะจำนวนทั้งหมดเนี่ย 42,000 หุ้น แล้วก็ระบุว่าเมื่อตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าพบว่าบริษัท ITV จำกัดมหาชนที่ระบุไว้สถานะคือ
ดังดำเนินกิจการอยู่
ยังดำเนินกิจการอยู่ค่ะ
และเป็นกิจการออกอากาศวิทยุกระจายเสียงยกเว้นออนไลน์ วัตถุประสงค์จดทะเบียนเป็นสถานีโทรทัศน์ ธุรกิจเผยแพร่ภาพวิดีทัศน์และรายการโทรทัศน์ ส่งงบการเมืองต่อเนื่องมาตั้งแต่เขาย้อนหลัง 5 ปีก็ส่ง 5 ปี 60 มาถึง 64 เมื่อขอข้อมูลบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น ITV จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า 27 เมษายนปีที่แล้ว
คุณพิธาเป็นผู้ถือหุ้นในลำดับที่ 7,138 42,000 หุ้น
จำนวน เมื่อตรวจสอบข้อมูลบริษัท ITV จากเว็บไซต์พบว่าประกอบธุรกิจ
รับจ้างโฆษณาประชาสัมพันธ์ทุกชนิดทุกประเภท
รายได้ปี 65 21 ล้าน รายได้รวมปี 64 24 ล้าน
24 ล้าน
ประชุมผู้ถือหุ้นผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ปี 66 ที่ผ่านมา
วันพุธ 26 เมษายนค่ะ
คุณเรืองไกรก็บอกว่าเป็นเหตุที่จะไปยื่นให้กกต.ตรวจสอบ ลักษณะต้องห้าม ไม่ให้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 ที่ย้ำไปแล้วจะขอให้กกต.รีบตรวจสอบโดยด่วน ว่าคุณพิธาถือมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าถือมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งครั้งก่อน 24 มีนาปี 62
จะเข้าข่ายมีลักษณะต้องห้ามมาก่อนด้วยหรือไม่ดังนั้นการเป็นสสที่ผ่านมาจะชอบหรือไม่
คุณเรืองไกรยังบอกอีกว่าย้อนไปตรวจสอบบัญชีรายการทรัพย์สินที่คุณพิธาแจ้งปปช.
กรณีเข้ารับตำแหน่งสสเมื่อ 25 พฤษภาคมปี 62 คุณพิธาแจ้งเงินลงทุนไว้ 45 รายการแต่ไม่พบตัวเลขการลงทุนในหุ้นของบริษัท ITV แต่อย่างใด ซึ่งที่อยู่ที่คุณพิธาแจ้งเอาไว้ต่อปปช.สอดคล้องกับที่อยู่ตามบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นดังกล่าว
สื่อเนี่ยนะคือมันก็โดยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีคุณธนาธรถือหุ้นสื่อ นะฮะซึ่งตอนนั้นก็ยังเป็นที่อ้างว่าได้หยุดแล้วอะไรแล้วแต่ศาลก็ยังบอกว่าพร้อมจะกลับมาอะไรต้องมีรายได้เข้ามา เมื่อมีลักษณะเนี้ยในคำร้องผมถึงต้องขอให้ตรวจกับทะเบียนผู้ถือหุ้นที่บริษัท ITV ถืออยู่
นี่ครับท่านผู้ชมฮะ วันนี้จะไปยื่น 10 โมงเช้า
ค่ะ
ขณะที่คุณเรืองไกรคงจะคาดหมายให้กกต.ได้วินิจฉัยหรือยังไงถึงรีบไปยื่น คุณพิธาเมื่อวานตั้งแต่ปรากฏเป็นข่าวเจ้าตัวทวิตข้อความนังไป
ระบุว่าต่อกรณีหุ้น ITV ผมไม่มีความกังวลเพราะไม่ใช่หุ้นของผมเป็นของกองมรดกผมเพียงมีฐานะเป็นผู้จัดการมรดกและได้ปรึกษาและแจ้งต่อปปช.ไปนานแล้วทีมกฎหมายพร้อมเตรียมการชี้แจงอยู่แล้วเมื่อกกต.ส่งคำร้องมาเรื่องนี้อาจมีเจตนาสกัดพรรคก้าวไกลซึ่งไม่ต้องการเห็นการทลายทุนผูกขาดในประเทศนี้
แล้วก็บอกเพิ่มเติมว่าขณะนี้พรรคก้าวไกลมาแรงที่สุด
ย่อมเป็นธรรมดาที่จะถูกสกัดแต่ขอให้ผู้สมัครทีมงานหัวคะแนนธรรมชาติและประชาชนผู้สนับสนุนทุกคนอย่าหวั่นไหวอย่าเสียสมาธิกับเรื่องไม่เป็นเรื่องขอให้ทุกคนมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งอย่างเต็มที่ไม่มีอะไรจะมาขัดขวางก้าวไกลได้อีกแล้ว
เมื่อวานนี้คุณพิธาไปออกบิ๊กดีเบตทางช่อง 7 แล้วก็ถูกนักข่าวถามเรื่องนี้ก็ยืนยันว่าได้ชี้แจงผ่านโซเชียลไปแล้วว่าหุ้น ITV เป็นของกองมรดก ผมเป็นแค่ผู้จัดการมรดก รายละเอียดมีทีมกฎหมายรัดกุมทั้งข้อกฎหมายและก็หลักฐานรวมถึงความโปร่งใส ได้ชี้แจงกับปปช.ไปตั้งแต่ปี 62 แล้ว ยืนยันไม่กังวลไม่เสียสมาธิในช่วง 5 วันสุดท้าย ไม่กังวลว่าจะซ้ำรอยเหมือนกรณีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าอนาคตใหม่ซึ่งถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้เป็นสสเพราะกรณีถือหุ้นวีลักษณ์คงจะจำได้ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
กังวลนะครับก็ได้ชี้แจงไปอย่างในช่องทางโซเชียลมีเดียแล้ว ว่า หุ้นอันนี้ก็เป็นของทางกองมรดกนะครับผมก็เป็นแค่ผู้จัดการมรดกเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยก็ มีทางทีมกฎหมายที่ค่อนข้างที่จะรัดกุมทั้งในแง่ของหลักฐานแล้วก็ในแง่ของข้อกฎหมายด้วยนะครับรวมถึงความโปร่งใสที่ผมก็ได้ปรึกษาแล้วก็ชี้แจงปปช.ไปตั้งแต่สมัยปี 62 เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีความกังวลใจแล้วก็คงไม่เสียสมาธิในการที่จะใช้เวลา 5 วันสุดท้ายในการหาเสียงอย่างเต็มที่เป็นหุ้นของกองมรดกที่ผมเป็นผู้จัดการมรดกเท่านั้นครับ
ครับไม่กังวลว่าซ้ำรอยกับแบบคุณ
อ๋อไม่มีครับไม่มีแน่นอนครับ
มันร้อนแรงเพิ่มขึ้นอีกเมื่อวานนี้เพราะคุณพิธาบอก เป็นหุ้นจากกองมรดก ขณะที่เมื่อวานอดีตพรรคอนาคตใหม่เป็นผู้สมัครอนาคตใหม่เมื่อ4 ปีก่อน ปัจจุบันย้ายมาสังกัดพรรคภูมิใจไทย ตามข่าวออกมาแฉข้อมูลคุณพิธาว่ายังถือหุ้น ITV และไม่ได้ในนามผู้จัดการมรดก โดยคุณนิกแสงสิรินาวินผู้สมัครกทมคลองสามวา ภูมิใจไทยเขต17นะกทม ระบุ การที่คุณพิธาชี้แจงว่าหุ้น ITV เป็นเพียงผู้จัดการมรดก คุณนิกบอกว่าในเอกสาร คุณพ่อของคุณพิธาเสียชีวิตเมื่อปี 49 มีทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดก3 คน
ก็คือคุณลินลดาลิ้มเจริญรัตน์คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วก็คุณภาสินลิ้มเจริญรัตน์คุณพิธาอ้างว่าเป็นผู้จัดการมรดกซึ่งตามกฎหมายทายาทเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกจากผู้เสียชีวิตดังนั้นหุ้นบริษัท ITV 42,000 หุ้นจะต้องตกเป็นของทายาทในสัดส่วนเท่าๆกันย่อมหมายความว่าคุณพิธายังคงเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หุ้นในบริษัท ITV จำนวน 14,000 หุ้น
ก็แปลว่าเป็นกองมรดกแต่คุณพิธา เป็นคนที่มีส่วนในกองนี้
เป็นหนึ่งในทายาทที่จะต้องได้รับมรดกนี้
อันนี้คุณนิกอ้างว่าตั้งข้อสังเกตว่ายังไง
ตั้งข้อสังเกต
พิธาจะอ้างว่าไม่ใช่เจ้าของหุ้นไม่ได้เหรอ
เพราะว่ามันไม่ได้ปรากฏหลักฐานว่าคุณพิธาได้สละมรดกนี้ไปแล้วอีกทั้งถ้าจะสละมรดกจะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรยื่นต่อเจ้าพนักงานหรือสัญญาประนีประนอมและในประการสำคัญถ้าคุณพิธาสละมรดกจริงย่อมไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องเป็นผู้จัดการมรดกได้ที่สำคัญถ้าหุ้นนี้เป็นของกองมรดกมันจะต้องระบุเอาไว้ในบอจ.5 ว่าผู้ถือหุ้นคือนายพิธาในฐานะผู้จัดการมรดก
คุณนิกอ้างว่าของตนเองก็คล้ายกันเลย
รับมรดกเป็นหุ้นของ ITV เช่นเดียวกันตั้งแต่กรณีเรื่องหุ้นสื่อของคุณธนาธรเกิดขึ้นเนี่ยคุณนิกบอกผมระมัดระวังตัวในการลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้ผมติดต่อโบรกเกอร์ติดต่อ TSD เสียค่าธรรมเนียมออกใบหุ้นเพื่อโอนออกไปจากตัวเองแล้ว
แล้วยังบอกถึงขนาดว่า
เมื่อก่อนนะตอนผมอยู่พรรคอนาคตใหม่เคยเอาเรื่องหุ้น ITV เนี่ยไปปรึกษาทีมกฎหมายของพรรคเขาบอกว่าไม่เป็นอะไรไม่ต้องไปทำอะไรดีนะคราวนั้นนะผมได้ที่2คือไม่ได้เป็นสสถ้าได้คงโดนแบบพี่เอกก็คือคุณธนาธรนะคะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองในครั้งนี้ผมย้ายมาอยู่พรรคภูมิใจไทยเพราะว่าเรื่องมันจะมีการแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา112ซึ่งผมไม่เอาด้วยและผมเชื่อมั่นในตัวหมอหนูเรื่องสาธารณสุขผมเคยทำงานมูลนิธิร่วมกันด้วยเชื่อมั่นว่าเป็นพรรคที่พูดแล้วทำเขาแนะนำว่าให้ผมจัดการเรื่องหุ้น ITV ให้เรียบร้อย
อันนี้ก็ต้องตามกันดูข้อที่หนึ่ง คุณพิธาบอกว่าประสานแจ้งปปช.แล้ว
ค่ะ
ปรึกษาปปช.แล้วเป็นเพียงผู้จัดการมรดก คุณนิกซึ่งเป็นอดีตอนาคตใหม่ออกมาอ้างว่าผู้จัดการมรดกกับกองมรดก ก็แปลว่า ยังมีความเป็นเจ้าของหุ้น ในกองมรดก
ใช่ ค่ะ
อันนี้ก็ถกเถียงกันต่อ ยกเว้นกรณีที่คุณพิธาจะมีข้อมูลว่าในส่วนหุ้น ITV ตนเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นเจ้าของจะด้วยอะไรยังไงอันนี้ต้องตามกันดู เมื่อวานนี้เรื่องนี้ร้อน และร้อนไปถึงช่อพรรณิกาน้องไบรท์
ค่ะ
ช่อพรรณิกาผู้ช่วยหาเสียงก้าวไกลขึ้นเวทีปราศัย ที่
นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี
ไหนล่ะเนี่ย ที่ต่างจังกำแพงเพชรหรือพิษณุโลกผมจำไม่ได้ไม่เป็นไร
ประเทศไทยมีปัญหาหมักหมม
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ
เรื้อรังมายาวนานหลายก้าวไกลเดี๋ยวทิมพิธาโดนตัดสิทธิ์
ขึ้นปราศัยใช้รถหกล้อดัดแปลงหาเสียงเนี่ยน้องไบรท์
เป็นส
พิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลกนะ
สมา 4 ปี
ค่ะ
กาบนเวที
ไม่มีคดีความอีก5 วันจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ดีๆบอกว่าทิมพิธาถือหุ้นสื่อ
กรณีนี้ ฝ่ายอนุรักษ์กำลังใช้มุกเดิม ร้องพิธา เป็นแผนสกปรกของคนกลัวจนตัวสั่น
เป็นส
ใช้มุกเดิมโค้งสุดท้ายขู่ให้คนกลัวว่าเลือกพิธาแล้วจะไม่ได้เป็นสสอะไรประมาณนั้น
สมา 4 ปียื่นบัญชีทรัพย์สินมา4 ปีอยู่ดีๆมาใช้มุก
มีการเปรียบเทียบด้วยเดี๋ยวฟังดู
เดิมๆวันนี้บอกว่าอย่าไปเลือกพรรคก้าวไกลเดี๋ยวทิมพิธาโดนตัดสิทธิ์เป็นสสมา4 ปีไม่มีคดีความอีก5 วันจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ดีๆบอกว่าทิมพิธาถือหุ้นสื่อ เป็นสสมา4 ปียื่นบัญชีทรัพย์สินมา4 ปีอยู่ดีๆมาใช้มุกคุ้นๆมุกเดิมๆแบบที่เคยใช้มาบอกว่าอย่าไปเลือกทิมพิธาเลยเดี๋ยวมันก็โดนตัดสิทธิ์เหมือนธนาธร นี่คือมุกนี่คือแผนการสกปรกของคนที่จนตรอกและกำลังกลัวเมื่อเขากลัวเขาก็พยายามหลอกให้ประชาชนเลือกตั้งด้วยความกลัว หลุมพรางของความกลัวที่พวกมันใช้กับเราทำให้วันนี้9 ปีที่ผ่านมาเราต้องตกอยู่ภายใต้รัฐบาลสืบทอดอำนาจเผด็จการและอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจเผด็จการวันนี้เหลืออีกเพียง5 วันอย่าตกหลุมพรางเดิมอย่าเลือกด้วยความกลัว เลือกด้วยความกลัวไม่เคยนำไปสู่อะไรนอกจากให้พวกที่เสวยสุขอยู่ในอำนาจตอนนี้ได้อยู่ต่อถ้าไม่อยากให้เขาทำแล้วทำอยู่แล้วก็ทำต่อจงเลือกด้วยความหวังว่าปลายปากกาสีส้มของพวกเราจะกำหนดอนาคตใหม่ที่ดีกว่านี้ให้กับประเทศไทยได้ ในเรื่องนี้ไม่มีวีรบุรุษไม่มีนารีขี่ม้าขาวไม่มีฮีโร่คนไหนทั้งนั้นพิธาคนเดียวเปลี่ยนไม่ได้ธนาธรยิ่งไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนไม่ได้อยู่ในสภาคนที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยคือประชาชนคนไทยทุกคนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
นี่ครับท่านผู้ชมฮะคุณช่อพรรณิกาปราศัยพิษณุโลก ก็เน้นย้ำว่าไม่มีอะไรมาหยุดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเสียงประชาชน ไม่ว่าจะโค้งสุดท้ายจะเป็นยังไง ขณะเดียวกัน เมื่อวานนี้มันมีมุมที่ผมนึกได้แต่ว่าต้องไปขอตรวจสอบรายละเอียดนิดนึง เมื่อ2 พฤษภาเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
มี คำสั่งศาลฎีกากรณีกกต.ไปตัดสิทธิ์คุณชาญชัยอิสระเสรีรักษ์ เสนารักษ์อดีตสสนครนายกประชาธิปัตย์ คือเขาสมัครแล้วกกต.ไปตัดสิทธิ์
ค่ะ
ให้เหตุผลประเด็นเกี่ยวกับเรื่องขาดคุณสมบัติ อ้างว่าขัดต่อพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยสสเลือกตั้งสสมาตรา 42/3 และรัฐธรรมนูญปี 60 มาตรา 98/3 98/3 เนี่ยเป็นมาตราเดียวกับที่คุณเรืองไกรจะไปร้องคุณพิธา
ใช่ค่ะ
คือถือหุ้นสื่อถูกไหม
ค่ะ
รัฐธรรมนูญเนี่ยท่านผู้ชม ปรากฏว่าศาลฎีกา สั่งคืนสิทธิ์ครับ สั่งคืนสิทธิ์ คุณชาญชัยวันนั้นเนี่ยบอกว่าศาลฎีกาพิพากษาคืนสิทธิ์ให้คุณชาญชัย กลับมาเป็นผู้สมัครสสนครนายกซึ่งทำให้ยากลำบากเพราะเวลามันเหลือน้อย
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่า ตอนนั้นที่ตัดสิทธิ์เพราะคุณชาญชัยเนี่ยถือหุ้นบริษัท Advanced Info Service
หรือว่า AIS ค่ะ
โดยบริษัท Advanced Info Service AS ไปลงทุนกับ2บริษัทก็คือ
บริษัทเทเลอินโฟมีเดียจำกัดมหาชนแล้วก็บริษัท Yellow Pages Commerce ค่ะ
คุณชาญชัยได้ระบุว่าศาลฎีกาวินิจฉัยว่าการที่ตัวเองถือหุ้นในบริษัท AS แค่200 หุ้น
จากจำนวนหุ้นที่ชำระแล้วทั้งหมด 2,873 ล้านหุ้นโดยประมาณตัวเลขกลมๆเนี่ยค่ะมูลค่าหุ้น
มูลค่า AIS ตามราคาตลาดสิ้นปี 65 เนี่ยก็คือ 570,000 กว่าล้าน
ใช่
แต่คุณชาญชัยถือหุ้นมูลค่าเพียง 39,000 บาท
ถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยมาก
ศาลฎีกาคุณชาญชัยอ้างว่า
ย่อมระบุศาลฎีการะบุว่าย่อมไม่มีอำนาจสั่งการให้บริษัท AIS ดำเนินการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์แก่ตนและพรรคการเมืองที่ตนสังกัดหรือเป็นโทษต่อผู้สมัครและพรรคการเมืองอื่นเพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้งของตนหรือพรรคการเมืองของตน
ศาลฎีกาจึงมีคำสั่ง
ให้กกต.เพิ่มชื่อและประกาศชื่อของคุณชาญชัยเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเขตที่2นครนายกของประชาธิปัตย์ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณชาญชัยได้ระบุประเด็นนี้ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าที่กกต.ไปตัดสิทธิ์คุณชาญชัยเนี่ยไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
อย่างที่บอกถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าศาลฎีกาเห็นในกรณีว่าถือหุ้น
น้อยมาก
ในจำนวนที่ไม่สามารถจะไปมีอำนาจสั่งการ
ค่ะ
ให้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์แก่ตน
หรือพรรคการเมืองที่ตนสังกัดหรือเป็นโทษต่อผู้สมัครและพรรคการเมืองอื่นนะคะ
อันนี้ต้องดูกันแต่แน่นอน
ค่ะ
ใครก็ต้องรู้ ศาลฎีกาก็ยังจะเล็กกว่าศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเขาวินิจฉัยกรณีของคุณธนาธรแต่อันนี้เป็นกรณีซึ่งมันต้องไปเทียบเคียงรายละเอียดว่ามันต่างกันมันใกล้เคียงกันอะไรขนาดไหนยังไงแต่เรื่องนี้ร้อนแรงในช่วงโค้งสุดท้าย